มาถอยมา
แล่นถอยมา
มาถอยมา อ่ะแล้วมา
โอ้ยเหี้ย
ต้องชกเลยดิ
สัตว์กูตายก่อน
เฮ้ย
บาตายบาตาย
มองมองรีบเคลียร์ไว้ไป
ไม่มี
เลยได้เลยได้เลย
กี่กี่กี่
วีหลังดง
หมดแล้วไงยิ้มเดี๋ยวมันโถมเราเลย
หมดหมดหมด
จะตกใจเลยจังหวะ
อะไรวะ
เมื่อกี้น่ากลัวอยู่
เออ
ว่ามันโถมมามึงใจมันร่มดิ
จังหวะผมผมมา
เอวีชนแก้วแจกด้วย
โอเคครับ อาจจะสนแก้ว
โบราณไหนมันเข้ามาดงเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
มา
เอาเอาเอาเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาเร็วเร็ว
เอาเช็ดเป็ด เดี๋ยวผม เดี๋ยวจังหวะนี้ผมแจกเอวีเพื่อนก่อนแล้ว
ตันกินแลนมาหันกินแลน
เล่นคนนึง
อ่านซับ
มองจำลงเสก
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าไหลตัวไหลตัวไหล
แลนไป
มองมันรอรออยู่
เข้าไป
ไอ้เด็กตาย ไอ้ถม
เฮีย หมดแล้วหมดแล้วใจเย็น
เคไหนดงเคไหนดง
อะไรลง
ระวังหน้า
ปล่อยนะแข็งปล่อย
ต่อยไหนหน่อยไหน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 แข่งดงครับต่อยไหนตอน
มุดมุดอ่าน
กี่ขาดกี่ขาด
หมดแล้วไปให้หันกันนะไม่ต้องไม่ต้องพอแล้ว จบแล้ว
ไอสัตว์กดเบิ้ลไออ่านยิกเลย
ขอเคลือบไอ้นี่นะอาวุธนะ
เคลือบเสื้อมีให้หน่อย
บอกกี่นิดนึงได้ไหม ไปแจกเค้กก็ช้า
บนเร็วเขารอ ยัง
สองสองสูตรแล้วใช่ไหมเจ๊เกม
พร้อม
หอม
ลุยมันพร้อมละ
ดูเลยไง
ลุยมา
เป็นหลับ
ปัดปัดปัด
เป็นหลับนะ
ปัดแล้วปัดแล้ว
บิหลับบิหลับอีกคนนึงบิฝั่ง
หลับแล้วเออ
ปัดกินแลนอยู่กินแลนอยู่เดินมาหน่อยดิ
วัดเบิ้ลเลย
ปั่นไม่ได้ตายแล้ว หลับลูลู
ตามไปล้วหน่อย
แจกหลับ
ปัดจะเกมก่อน
ปัดเพื่อนอยู่อ่ะ
ปัดเกม
อีดอก
ตาย
นี่ใครปัดกู
มาเดินมา
เสื้อแตกอ่ะ
เดี๋ยวด้วยหน่อย
เอามันตายเอามันตาย ผมกัดไป
หมดแล้วจะหมดแล้ว
กัดไล่เลยกัดไล่สูง
สับไปสับไป สับ
บ้านไม่กลับไหนบ้านไหนบ้านไม่กลับสวยบ้านตายแล้ว จะหมดแล้วเหลือมอยตัวเข้ามัน
ดูดูวัน
หมดหมดหมด
หมดหมดหมด
เอ้ยเมื่อกี้ปัดมายังไงดูว่าพีชจะปัดว่ากูรอดิดมองอยู่
ดิดไปเลย เมื่อกี้นานมากอ่ะ
เออเมื่อกี้นาน
มีคนปัดด้วยซ้ำไป
โอเค
พร้อมยัง
เฮ้ยอันจะ
หันสูงไป
โดนแล้วไอ้เอกไม่เข้ามาพร้อมกันแน่
ของไอ้ดง
สวยสวยสวย ไปไป
มาเริ่มมองตัว
ทำเลือกต่อยไหนมันก็เสียดีเลยแล้ว
มองมอง
เกมมาตอนนี้
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เดินเดินเดิน อีกเลย
ต่อยต่อยต่อยให้ดง
ไประวังมองนะ
สวยสวย วิ่งไปเติมเจโร่ก่อน
เอ๊ะเปลืองเปลืองปั๊มครับ
วานวานเชิญแก้หน่อย
ล่างลงล่าง
เดินมานี่เดินมานี่ตามมา จะขึ้นจะขึ้น
ปัดติเกม
ปัดแล้วปัดแล้ว เปรียบเปรียบก่อน
เดินยาก
เฮ้ยระวังระวัง
โดนเอ๋อตลอด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ระวังระวังระวัง
ยินไหล
ตัดมันล้วนอะไร
ปัดหลุดมา
ไปเลยซับเสกไปเลย
ย่ามันปัดไม่ได้วะ
อ้าวหัว
หลับไอ้เหี้ย
มัน
กิ้งด้วยนะ
ผมติดหลับ
ข้างหลัง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ถอยมาก่อนอันถอยมาถอยมาอันถอยเลย
ถอยถอยถอย
ไอ้โบทกลับมาโบทตายนะ กลับมาก่อน
เราวนเราวนกลับไปที่เดิม
กลับมาก่อนอย่าเพิ่ง
ออกเอิร์กไข่วะเต็มไปหมดวะ
วัดไอ้เหี้ย
ซับหน่อยซับหน่อยไอ้โล่หลัวจัด
วัดจี้ไม่ได้นะ
เสกไปเลยซับเสกไปเลย
ซับอยู่ซับ
ขึ้นมาขึ้นมา
เจ๊คันดิ
ขอซับไปรัวครับ
ซับอยู่ซับอยู่เนี่ย
โดนโดนโดนบีบี
มันเออวะ
ไอ้ตายไปแล้ว
ปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้ว ตา เริ่มแน่นแล้ว เฮ้ย
เอา
จริงเหรอ
เป็น แม่งคอกกิ้งมา
ดียังได้
ไอ้เขาดงเปิดด้วยเหี้ย
ซับหน่อยนะ
ทำไมเข้าลงไหม แรกเลย
มัน
มันมันไม่ มันไม่มีฮันแล้วกูเก็บหมดแล้ว
เล่นง่ายแล้วครับ
ขึ้นดิขึ้นดิ
แอบแล้วลุย
แล้วแล้ว
เหี้ยโดนต่อย
เพียกได้อยู่เพียกลุยเพียก เพียกผ่านไม้ไปดิผ่านไม้ไปทิ้งผ่านไม้ไปเลย เอาข้างหลังสวย
ซับแล้วซับแล้ว
ได้ปะ
ได้
ได้ได้ได้
ต้องเทไนท์ก่อนเข้าดงวะ
แต่เมื่อกี้ฮันเมื่อกี้ฮันปั่นปวดเราได้เยอะ
เออเมื่อกี้ฮันปวดไง
ฮันมันฮันมัน
ล่าง
โอเคพอแล้วลุยลุยลุย
ขอซับรัวๆนะครับ
แท็บแท็บยิงแท็บที่วัด
ลองมองลองมองคุกกิ้งอย่าลองมองคุกกิ้ง
ไอ้รู้ไปก่อนใส่มาก่อน
เหี้ยแม่งเออวะ
เดินเข้าไปโค้งดิเดินเข้าไป
ซับอีกแล้ว
ปัดหน่อยชี้ข้างหลังละชี้ข้างหลังละ
ไปผมปัดปัดไม่ได้
เดี๋ยวพร้อมวิ่งเข้าลงเลยนะ
ผมปัดที่ชื่อแล้วนะ
มันปัดไม่ได้อะปัดไม่ได้
เขาปัดไม่ได้อะหลับอ่ะ
เหมือนมัน
มาก่อนถามมาก่อน
เหมือนไม่หลุดอะ
ตัวมันบั๊กหรือว่าใส่
ถอยเลย
เขาดันแล้ว
ถอยสุดถอยสุดถอยสุดถอยถอยถอยไวเออถอยไวกว่านี้นิดนึงโอเคโอเคเยี่ยมแล้วหลุดแล้วเออต้องงั้น ขึ้นไปขึ้นไป ระวังระวังมัน
มองคงกิ้งมานะ ข้างๆมึงอ่ะ
เบสขอเบส ถอยไหมถอยหัน
วิตายวิตาย
โอ้โหต่อยกูเลยโบวีตายมองต่อยเลย
วิตายยัง
วีตายวีตายวีตาย
เหลือตัวเหลือตัวพี่เกมเหลือตัว
โอเค
พี่พี่
แจกแล้วแจกแล้วถอยมา
แล้วหันเข้าไป
ตั้งหลักหน่อยโอเคโอเค
เอาเบส
มองเยอะมองสาม
แล้วหันเข้าไปไปเรื่อย
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคมามามาข้างหลังเดินข้างหลังข้างหลังขึ้นมาหน่อย
หมดแล้ว
สวยสวย
ดูดดูดดูดไม่ไม่ดูดมอนเมื่อกี้ไม่ไม่ได้อยู่
ได้ปะได้ปะได้อยู่ปะ
แล้วชนะ
ได้แล้ว
ปวดแต่แม่งเล่นยากกันเจอมองสองตัวเฮีย
เฮียโบวีมันตายเฮียมองมองโผล่มาเลยแบบ
มองหรือเสกสองตัว กูละเสี่ยวมองกำแพงมันบอกมองกำแพงกูละเสี่ยวจัง
ก็มันอยู่ใกล้ๆมึงไม่เห็นไง น้องไอ้
พอพอ
ที่เขาเก่ง
มาแล้ว
มามามาเคด้วยเคด้วยเคด้วย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วสอง
ระวังแทบไอ้ไอ้วัดเอโร่แทบไป
มองมองทางกำแพง
ออกกำแพงนะ
แก้หน่อยแก้
ของเขาดูหน้านะ
ไอบีบี
ไอ้โบสูงไประวัง
เหี้ยมันเดินไปเอง
ให้ไหนมันแหลมมาก่อนเดี๋ยวพอมันพลาดปุ๊บเราวิ่งได้เลย
โค้ชกลับมาโค้ชสูง
ปัดแล้วปัดละเออปัดได้แล้ว
ถอนแล้วถอนแล้วถอนแล้ว
เวลาปัดเคลื่อนไม่ได้เราก็นึกว่าเราแบบ
ไปดูตัวกำลังมันตายแล้ววิ่งใส่แม่งโดนชาออสแล้ววิ่งไปหามันขึ้นว่ะ
ระวังระวังชาออสนะเดี๋ยวนี้เบรกไม่ใช้ได้นะ
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
เฮ้ยต่อยครับ
อ่ะมันตก
สวยสวยเพิ่งอย่ารีบรีบอย่ารีบ
ตาหน่อยตาหน่อย
เฮ้ยตัวที่อะไรวะโอเคปัดเรา
ลองข้างกำแพงนะลองข้างกำแพงบนนะลองกำแพงบน
บีหน่อย
โทษนะถ้าเกิดผมไม่เอบีใครจำเสียงไม่ได้ว่าคือใคร
อันอันอัน
แล้วได้แล้วแล้วเก็บเก็บวิ
เอานะ
เชี่ย
หมดหมดหมด
ผมจ้า
แต่เราดูน้อยนะลูกกิวเรามันเล็กเลย
มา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 พร้อมยังพร้อมยัง
มามา
อยู่ตรงนี้ไปก่อน
หลับหลับปัดไหนหน่อยปัดไหนโอเคหน่อยหลับ
ซับหน่อยซับหน่อยซับหน่อย
ไหนไม่แหลมมาเสร็จ
รอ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 คุณดาวสกลินแป๊บ
แม่งหลอนวิ่งเข้าไปดงแก้ไม่ทัน
ตายเลย
เออ
เพิ่งเพิ่ง
เกมระวังเกม
กดแก้แล้วแต่มันไม่วิ่งกลับมา
เกมแม่งไว้หมดเนี่ย
ไม่หมดไม่หมด
หลอนใครหลอนใครหลอน
วิทย์ไอ้คันตายมาแล้วคันตายแล้ว
เออแต่เคลียร์ไหนดิเคลียร์ไหนก่อน
ต่อยมันต่อยมัน
ต่อยไม่ตายไอ้เหี้ย
คิดแล้วคิดแล้ว
ไอ้ต่อยไม่ตายวะ
เดินมาเดินมาเดินมา
ขอฟัน
ไปไปเห็นน่าจะหมด
ทางขวามีมองเอ้ยไอ้เหี้ยฟิวอื่น
ระวังระวัง
มองหลัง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 
เอาขวาเอาขวานี่มา